1ผ่าน นี่มันด่านตีโกนปะเนี่ยพระเจ้าช่วย2ข้อแล้วนะที่เป็นตีโกนเนี่ย แต่มาเดินแซะตัวทิ้งกันโจทย์ข้อนี้พูดว่า tan ของ arc tan arc cos อ๋อ5ส่วน13บวกนะครับ arc sin 3ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่อุ้ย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 ตอนนี้ใครเคยร้องเพลงโซ่บ้าง sin A บวกลบกับ B เห็นเปล่าเท่ากับ sin A คูณกับ cos B แต่เพลงนี้ร้องว่า tan A บวกลบกับ B เห็นไหมเท่ากับ tan A บวกลบกับ B เห็นไหมเท่ากับ tan A บวกลบ tan B แล้วหารไปด้วยหนึ่งลบบวก tan A tan B จับเจ้าช่วยสรุปข้อนี้ใช้แทนของ2ตัวทบทวนอีกครั้งสำหรับคนที่ไม่ได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับข้อที่แล้วซึ่งผ่านมาหยกๆเราพูดว่า arc คือการหามุมต้องไหม arc คือการหามุมเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้พูดว่า arc cos 5ส่วน13เราก็กำหนดความน่ามึนว่าให้ไอ้ก้อนนี้นะครับมีค่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มีค่าเป็นองศาใดสักองศาหนึ่งวาดก่อนอ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ให้นะครับมุม A เลยแล้วกันเท่ากับ arc กับ cos 5ส่วน13เทคนิคในการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับให้ B เท่ากับ arc sin 3ส่วน5ดูไม่ต้องซีเรียสนะครับบางคนลาโรงเรียนไม่เคยท่อง5ส่วน13คือกี่องศาบางโรงเรียนไม่เคยท่อง3ส่วน5ไม่ต้องสนวาดสามเหลี่ยมมุมฉากกำหนดเลยอันนี้เป็น A นะ cos ใช่ไหม cos ข้ามฉากชิดฉากหรือข้ามชิดชิดฉากนั้นอันนี้เป็น5 13ทฤษฎีพีทาโกรัสกล่าวว่าอะไรนะได้นะ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2หรือใครท่องได้นะครับ5 12 13ขอบพระคุณสวรรค์ใครท่องมาได้นะครับก็กลับไปใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะเก็บไว้หนึ่งตัวฝั่งนี้เหมือนกันสามเหลี่ยมมุมฉากครับเป็น b นะมุม b ไงตายปะตายคืออะไรข้ามฉากใช่3 5อุ้ยเห็น3เห็น5นึกถึง4ใช่3 4 5ท่านพีทาโกรัสของเรานั่นเองนะฮะนี่เข้าสูตรเนาะสูตรเมื่อกี้ที่ครูโซ่เขียน tan a บวกลบกับ b เห็นไหมเท่ากับ tan a บวกลบ tan b เราหารไปด้วย1ลบบวก tan a tan b ตื้อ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 จัดเราคำนวณแทนค่าครับค่าแทนค่าเพราะฉะนั้น tan a คืออะไรนี่ไง tan ของมุม a tan ของมุม a อ่ะใช่ไหมโอ้โหชิล tan ของมุม a ได้12ส่วน5นะครับมันเป็นบวกก็บวกในข้อสอบเป็นบวกป่ะเป็นบวกนะครับ tan b คืออะไร tan b คือ3ส่วน4หารด้วยอะไรลูกหารด้วยใช่1ลบ12ส่วน5คูณกับ3ส่วน4สวยงามมีอันไหนที่ตัดทอนได้บ้างมีอันไหนที่ตัดทอนได้บ้างไอ้ข้างบนตัดทอนได้ไหมคือข้างบนส่วนไม่เท่ากันกรณของ5กับ4คืออะไร20คูณกันทำยังไงให้5 20คูณ4ส่วน4ทำไงให้4เป็น20คูณ5ส่วน4 12 4เป็น48 3 5เป็น15บวกกัน48บวก15 8 5 13ทด1ปั๊บเป็น63ส่วนอะไรโลก20ข้างล่างมีอะไรตัดทอนกันได้บ้างนี่ไงพระเอกของเรื่องเราเอาอะไรตัดทอนชัดเลยครูโซ่4 1 4 4 3 12ข้างล่างก็เลยกลายเป็น3 3เป็น9 1ลบ9ส่วน5 5ขึ้นไปคูณกับ1ได้5 5ลบ9เหลือลบ4ต้องเห็นไหมลบ4ส่วนทำไงนะลูกเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนขอบพระคุณสวรรค์ได้63ส่วน20คูณด้วยขอยัดพลิกเอาลบไปข้างบนนะขี้เกียจเขียนข้างล่างจริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างกันเอ้ยมองไม่เห็นนะครับเอ้ยมองไม่เห็นอีกเอ้ยโอ้ตายโอ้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 ยเห็นไม่ค่อยดีครับ ตัดทอนไหมตัดทอนมาเถอะมีอะไรตัดได้บ้างได้แค่ตึ๊บได้ลบ1ตรงนี้ได้ตึ๊บได้อะไรลูกได้4 4เป็น16ได้ออกมาเป็น63ส่วน16ติดลบโซ่ชอบพูดแบบนี้นะครับเพราะนั้นคำตอบคือลบ63ส่วน16ปัญหาเกิด มันเป็นเศษส่วนว่ะฉันไม่เคยตอบคำตอบเศษส่วนทำไงดีวะแทนเราไปตรงเลยปะลองดูดิเดี๋ยวเขาให้เอานะลบลบลบ63หาร16ตึ้งโอ้ยได้ว่ะได้เฉยได้เฉยละสบายหน้าไม่ต้องคิดแล้วเว้ยเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ย1 2 3ไปกันต่อไหมไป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 กันต่อไปกันต่อไปกันต่อลบทิ้ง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 ไปไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อรึบ